Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับแล้วกราบสวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นอัมฟาฝ่ายแท้งนะครับเพื่อนๆอาจจะงงเฮ้ยมึงมาเล่นฝ่ายแท้งทำไมมันไม่โหดนะมันโหดหรือเปล่าหรือมันไม่โหดอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะคิดได้ต่างๆนานานะครับแต่ผมต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าอัมฟาฝ่ายแท้งนี่โหดกว่าโจมตีกายภาพอีกนะครับต้องขอบอกเลยว่าโหดกว่าโจมตีกายภาพ มากมากกว่านะครับแล้วก็คิวเผลอๆคิวเยอะกว่าสายโจมตีกายภาพด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะโหดแบบไหนนะครับ เพื่อนๆอาจไม่เจอนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับว่าเอออัมฟานะครับหลายน้อยคนนะครับที่จะเล่นเป็นอัมฟาฝ่ายแท้งนะครับไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเลยดีกว่านะครับส่วนใหญ่จะเล่นเป็นฝ่ายโจมตีกายภาพซะมากกว่านะครับแต่วันนี้เราจะมาพลิก หลังมือให้เป็นหงายมือใช่ป่าวะเออนะช่างมันนะครับเราจะมาพลิกให้มันดูนะครับว่าในการที่เราเล่นฝ่ายแท้งนะครับ มันจะคิวได้กี่ตัวแล้วมันจะสามารถยืนชนได้นานแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อลูกทีมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องรอไปติดตามชมกันเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นฝ่ายนี้นะครับแนะนำเลยว่าให้เล่นฝ่ายนี้รับรองได้เลยนะครับว่าคุณลงแรงนะถ้าเพื่อนคุณนะครับไม่ใช่ไก่นะโอกาสคุณจะชนะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคนี่เซตบนจะเป็นเซต damage ผมไม่เล่นแล้วนะครับคือเซตบนคือถ้าผมลงแรงปุ๊บผมจะไม่เล่นเซต damage แล้วนะครับผมจะมาเล่นเซตที่สองนะความเสียหายฉับพลันนะก็จะออกเป็นรองเท้านักรบนะครับออกเป็นชุดเกราะใบมีดนะครับออกเป็นน้ำแข็งครอบงำนะครับออกเป็นปีศาจจุตินะครับออกเป็นอมตะนะครับออกเป็นกษัตริย์กระหายเลือดนะครับเซตนี้นะครับไม่มีดูดเลือดไม่เอาเราไม่เอาดูดเลือดเลยนะครับ เซตนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่ายืนชนยืนบวกยืนแหลกนะ ulti ปุ๊บยืนบวกสบายนะครับไม่ต้องหนีไม่ต้องกลัวนะครับแต่บางจังหวะถ้าเราจะตายก็หนีบ้างก็ดีนะครับ <laughs> โอเคแต่ว่าเราคิวได้เยอะแน่นอนนะสำหรับฝ่ายนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ย จะโจมตีไม่แรงจะคิวได้หรือเปล่าไม่ต้องห่วงสำหรับฝ่ายนี้นะครับคิวได้แน่นอนนะครับเราใช้จังหวะสุดท้ายในการ last shot เพื่อนๆนะครับเราคิวได้แน่นอนแล้วเราเกิดแน่นอนนะครับแล้วก็จะเกิดเร็วกว่าฝ่ายโจมตีกายภาพซะมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถยืนชนได้นานโอกาสที่เราจะฆ่าได้ก็สูงนะครับแต่หากเล่นฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับเราเปิดปุ๊บนะครับโดนสวนกลับมาตายห่า ช่วยเหลือก็ไม่ได้ฆ่าก็ไม่ได้แถมตายฟรีนะครับแต่ถึงต่อให้เราต่อให้ทีมเราจะฆ่าฝั่งมันหมดก็ตามแต่เราก็ไม่ได้มีคุณสมบัติในการฆ่าได้แล้วก็ อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ เดี๋ยวได้ไม่เสียเวลาเวลานะ โอเค เรามากับไฟขอบนะไฟขอบไฟขอบเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ข้าคือผู้พระเจ้ามานี่มานี่บักฮา ขอซะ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 คืออะไรขอซะอ๋อ นะครับแฟนนี้บอกว่าขอซะขอซะ โอ้ยเชี่ยมาไงวะ ชิบหายนาตาเลียมาไงวะเนี่ย นาตาเลียมาไงวะ นี่ไง นาตาเลียมาไงวะ เฮ้ยรอก่อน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 หืมนาตาเลียนี่แม่ง หืมหมันหน้าจริงเลยนาตาเลีย แม่งจะมาก้าวเล้ากับทีมเราได้ไงวะถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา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 โอ้ยถอยถอยระวังระวังตรงนี้ก่อนดิเฮ้ยไฟขอบใจเย็นก็ได้เนี่ยให้คลิปดันมาก่อน โอ้โหเล่นรีบร้อนไปไหนวะฮะ จะรีบร้อนกันไปไหนเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก อกอีแป้นจะแตกโอเค เริ่มสู่ภาวะปกตินะครับนาตาเลียน่าจะไปเลนกลางนะ ปั๊ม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  ผมละโคตรเบื่อไอ้ skill ของไอ้นี่เลยนะอะไรเขาเรียกว่าคลีนนะที่ว่ามันยิงแล้วมันยิงไกลๆนะดูปุ้มโอ้โหแม่งแบบ มึงจะไกลเอาง่ายๆว่ามึงจะไกลไปไหนนะครับแล้วก็เราจะอัพเป็น skill หนึ่งนำนะเออ skill หนึ่งนำนี่จะเป็นอีกหนึ่งฮีโร่เลยที่ดีเอ้าไปขอบกูวิ่งเข้าไปซะงั้นอ่ะ นี่ไง skill ไปเดต่อเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปสนโจ้นะต่อเรื่อยๆนะครับออกมาก็ต่อออกมาก็ต่อถ้าไม่ออกมาก็ยิงแม่งอย่างนี้เลยแล้วรู้สึกว่าค้างนะครับ โอ้โหแม่งเอ้ยจังหวะตะกี้ถ้าแม่ง ยังไม่มานะแม่งเสร็จเราแน่นอนนะจังหวะตะกี้ หืม หืมแม่งเอ้ยนาตาเลียมาแล้ว ไฟขอบหนีได้นะครับจังหวะตะกี้แม่งเอ้ยจุดแอฟฟิเดลนะ นี่ไง ลองกันหน่อยไหมลองหน่อยนะนาตาเลียรู้สึกว่าเลนกลางตอนนี้กำลังมีบวกกันแล้วนะครับแฟนนีแล้วก็ชูนะแล้วก็ไลลานะเรียบร้อยฝั่งเราโดน first blood ไปหนึ่งทีนะเพื่อนๆอะไรมึงมาออกมาออกมานาตาเลียเลเวลสี่แล้วนะ ulti มันไปก็ฆ่ามันไม่ได้นะครับ โหบานเลยสองเว้ย เข้ามาไหมโอ้โหดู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  ก้าวหาจริงเลยมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยโอ้โหจังหวะนี้อดล้านอีกแล้วชิบหายเอ้ยแม่ง ulti มาฟัดอย่างดีเลยนะครับไม่ได้ล้านนะโอ้ผมระเบื่อไอ้ skill คีนชิบหายเลยแม่งเดี๋ยวแม่งก็ยิงป้อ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 ง มานำหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะขอกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเราติ๊กกลับบ้านก่อนแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการเล่นอัมฟานะครับว่ามันจะถึกขนาดไหนนะครับแล้วต้องขอบอกเลยนะครับถ้าเล่นฝ่ายนี้นะครับโอกาสที่เราจะฆ่าได้นี่แม่งโคตรสูงเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่เราจะชนะนะครับหากเพื่อนเราไม่ไก่นะไม่เดินถ้าเพื่อนเราไม่เดินไปแจกอะนะครับรับรองได้เลยว่าคุณจะชนะแน่นอนนะครับแต่หากเพื่อนๆแม่งไก่แบบเดินไปแจกอย่างนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องยอมมันไปนะถ้าเจออย่างนี้นะครับต่อให้เราชนสักสิบ แม่งสักสิบห้านาทีแม่งถ้าเพื่อนเล่นไก่แม่งก็เท่านั้นน่ะนะ มันตีไปแล้ว ตีดิตีดิตีดิตายโอเคสวยงามครับจังหวะแบบนี้ สวยงามสวยงามสวยงาม คิดว่าจะไม่ตายซะแล้วนะครับ ต้องขอบอกเลยว่ารอดยากนะครับจังหวะตะกี้นะครับ skill ulti เรา skill สองเรามันตามตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ไงแม่งเฮ้ยเดี๋ยวหลังขาดมึงเดี๋ยวหลังขาดมึงคลีน ไปไปแล้ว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 โอ้ย เรียบร้อยเสร็จเราโอ้โหแม่งเอ้ยอดแดกแล้ว สวยมากครับไซคอบเอานิ้วโป้งมาเลยเฮ้ <laughs> นี่ครับในการที่เราออกเป็นรอง รองเท้าบวกเกราะยี่สิบสองครับช่วงแรกๆนี่มันโคตรถึกเลยนะต้องขอบอกเลยนะถ้าเราออกได้ไวนี่เป็นอีกหนึ่งเอ่อ item ที่ช่วงแรกๆนี่ถึกมากนะครับแล้วเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าผมเอา skill Ember tank เข้ามานะครับไม่ใช่เอาเป็นฝ่ายโจมตีเข้ามานะแล้วก็ช้าล้างแล้วก็ skill ปะทะจะเอาเป็นช้าล้างเข้ามานะครับมันก็จะช่วยในด้านช่วงต้นเกมได้เยอะนะโอ้โหแม่งมองเห็น มันมองเห็นกูได้ไงวะโอ้ลืมไปนะครับว่า นี่ไง ติดติดหน้าติดหน้าโอ้โหแม่งเอ้ยดูแม่งมาร้านกูอย่างนี้เลยวะ โอ้โห โอโจ้นะโอโจ้นะต้องขอบอกเลยว่าโอโจ้นะครับ โอโจ้ด้วยนะครับสำหรับเฟย่าโอเคตอนนี้เราได้เป็นเกาะแล้วนะครับ ติ้งล้างช็อตโอ้โหอดได้อีกแล้ว โอ้อกอีแป้นจะแตกอือหือ โดนล้างไปสองทีอ้าวชูชูบอกกูตายด้วยดีกว่าเจอแบบนี้กูตายด้วยดีกว่านะครับเตะเตะยังไงยังไงเตะเข้าป้อมฝั่งตรงข้ามชิบหายชูนี่แม่งอะไรมันจะโหดปานนั้นนะโหดปานนั้นโหดปานนั้นอุ้ยใครวะเจอตัวอะไรวะ นี่ไง นี่ไงชนได้ครับไม่กลัวครับเรามีเกาะครับเรามีเกาะต้องขอบอกเลยว่าเรามีเกาะนะครับเราไม่กลัวครับดูครับนี่มาชนได้นี่เพื่อนๆไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องให้เสียเวลานะครับโอ้โหมาเยอะเกินกูถอยก่อนแล้วไม่ไหวนะเยอะเกินเยอะเกินถอยก่อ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 น มานานเราหมดด้วยนะเพื่อนๆจะสังเกตนะครับในการที่ออกเกาะออกรองเท้าออกเกาะร้อยได้นะครับเอ้ยออกเกาะเก้าสิบเออมันจะเก้าสิบเดี๋ยวดูกันนะเก้าสิบโอเคบวกเกาะเก้าสิบนะเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าเราไม่มีใครโจมตีเราเข้าหรอกนะสำหรับพวกโจมตี basic นะครับแล้วตอนนี้แค่เพิ่งเวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีด้วยมั้งเนี่ยเออเราออกเกาะร้อยได้แล้วสบายแล้วเพื่อนๆบอกให้ยืนชนแบบสบายอือสะดือโบเลยบอกให้ นะครับตอนนี้นะครับแต่อย่าไปตายกันมากนะเดี๋ยวแม่งเกิดแล้วแม่งตามของทันนะครับ ต้องบอกทีมด้วยนะครับว่าอย่าไปตายมากนะครับเดี๋ยวมันตามของทันนะครับ หืมเตะไปแล้วเตะมาบวกไหมบวกไหม บวกไหมหูย หูย หูทีเดียวอือหือตายเว้ยตายเว้ยดูครับถึกครับงานถึกเราก็มีนะครับโอ้โหเตะกูอีกอืม อืม โอ้โหบอกแล้วครับว่างานถึกเราก็มีนะครับบ้าบ้าบอบ้าบอบ้าบอหูยเนี่ยจะตามมาฆ่าจะตามมาฆ่าบ้าบอก็แลกกันไปคนละหมัดสิจ๊ะ โอ้โหน้องรักน้องรักน้องรักข้างหลังโดนข้างหลังโดนข้างหลังโดนนาตาเลียนาตาเลีย ulti ไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห ulti แม่นจริงเลยโอ้ ulti เรานี่แม่นมากเลยนะครับสุ่มมั่วนะครับกดปุ๊บสุ่มเลย หืม clean clean เดี๋ยวมึงได้จำหนับแน่ไอ้พวกเล่นแล้วไม่ชอบกลับบ้านเนี่ยนะเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะว่าเราสามารถยืนชนได้เลยนะครับแต่ว่าเลือดเราน้อยแล้วชิบหายแล้วรอบนี้กูตายหาแน่นอนจังหวะแบบนี้ไม่น่ารอดจังหวะนี้ไม่น่ารอดตายดีกว่าอือหือ กระตกไปพริบตาเดียวตายห่าเลยนะครับจังหวะตะกี้นะครับ โอ้โหนี่ครับในการที่เราเล่นสายแท้งนะครับนี่จะช่วยทีมได้เยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกช่วงต้นเกมนะครับบอกว่าถ้าเราเล่นสายแท้งนะครับเราจะสามารถยืนชนได้นานนะครับเราก็จะทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับและโอกาสที่เราจะฆ่าได้คือสูงนะครับถ้าเราเข้าแล้วเราไม่ตายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเปรียบเทียบกับสายโจมตีกายภาพคุณ skill แรงจริงคุณตีแรงจริงแต่ว่าคุณตายง่ายตายง่ายคุณก็ kill ได้ตัวสองตัวแต่หากเจอทีมที่เก่งล่ะ ถ้าเจอทีมที่เก่งๆล่ะ คุณไปเล่นฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับ คุณโดนเขา combo ทีเดียวคุณก็ตายแล้ว คุณไม่มีโอกาสได้ทำ damage หรอก ถ้าไปเจอทีมเก่งๆนะ แต่หากเจอทีมไม่เก่งมันก็ดูเหมือนเราโหดนะครับโหดอุ้ยอลังการงานสร้างนะครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าเราเจอทีมโหดๆนะ ฝ่ายแท้งเนี่ยดีที่สุดสำหรับอัมฟานะ ต้องขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเอาไปทดสอบเล่นใน Ranked ดูได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับมีคนเล่นกับผมอยู่นะครับสำหรับ Ranked ครับดูครับเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นจังหวะนี้นะครับ ถ้าผมออกเป็นโจมตีกายภาพนะครับ ป่านนี้ตายห่าแล้วบอกให้ ป่านนี้ผมตายห่าแล้ว นี่รอล้าอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่ครับ ยืนชนได้สบายนะครับ ดู โอ้โห สบายเพื่อนๆดูยืนชน เนี่ยแค่เนี้ย เออ เนี่ย เนี่ย สบายสบายเนี่ย อย่างเงี้ยอ่ะผมขอถามหน่อยนะครับ ถ้าหากถ้าหากว่านะครับ ดูคีนทำอะไรเราไม่เข้าแล้วเราออกของ full อ่ะมันเยอะนะ เนี่ยเลยเห็นไหมเนี่ยเหตุผลที่ผมเล่นฝ่ายแท้งนะเพราะว่าจะช่วยใน support ด้านทีมได้สูงมากนะครับเพราะว่าจะช่วยทีมนะครับ แล้วเราก็สามารถยืนชนได้นานขึ้นนะครับ พอเรายืนชนได้นานขึ้นโอกาสที่เราจะหาคนที่จะฆ่าได้ก็คือสูงนะครับ อย่างเช่นเรารอลัดแต่เรารอลัดแม่งไปเถอะนะครับ นี่ออกของแค่นี้เองต่อไปออกปีศาจจุตินะครับ สองพันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราออกปีศาจจุติได้เราก็จะเริ่มถึกเรื่อยๆถึกเรื่อยๆถึกเรื่อยๆเพื่อนๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของฮีโร่อัมปานะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆถึกค่อยๆถึกค่อยๆถึก ชนมาเด้กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะดูชนได้ครับเพื่อนโอ้บานเลยเว้ย หืมดูครับ โอ้โห ตายห่าแน่นอนจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมรอดเนี่ยถ้าเราถึกเนี่ยเรารอดนะครับแต่จังหวะตะกี้ถ้าเราไม่ถึกถ้าเราเล่นฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับรับรองได้เลยนะว่าเพื่อนๆตายห่าตั้งแต่ตรงแม่น้ำแล้วเพื่อนๆไม่ได้มาถึงในป้อมนี้หรอกอ่ะจริงป่ะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อไปลอง ผมแนะนำว่าให้ไปลองถ้าไปเล่นฝ่ายโจมตีแล้วโดนลุมแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆรอดแสดงว่าผมพูดผิดแต่ถ้าเพื่อนๆไม่รอด กดไลค์ให้ผมด้วยโอเคนะ เออ เอาดิโอ้โหเอ้ยมึงหนีไปไหนวะไฟขอบดูครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยถ้าเรายืนชนได้เนี่ยเราสามารถเลือกฆ่าได้เลยนะครับดู ดูครับ เนี่ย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 เห็นไหมโจมตี basic มันทำอะไรเราไม่ได้ต้องขอบอกเลยว่าโจมตี basic มันทำอะไรเราไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยถ้าเรายืนชนได้เนี่ย ดูดิเห็นไหม เนี่ยถ้าเรายืนชนได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเราสามารถเลือกได้เลยฮ่าฮ่าไม่ดูตัวเองฮ่าฮ่าอะไรของมันวะ มาเซ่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  หูแม่งจะเตะว้ายว้ายว้ายเตะเตะหูบานเลยเว้ย บานเลยเว้ยนาตาเลียก็อยู่เว้ยนี่ไง นี่ไง โอ้โหชิบหายไปหมดชิบหายละตายหาแล้วกู โอ้โห โอ้โหมากันโคตรช้าเลยชิบหายเอ้ยแม่งแบตขึ้นแม่งแหลกอีกชิบหายเอ้ยแม่งเสียดายจังหวะตะกี้นะเพื่อนจะกด skill ulti ไปแล้วนะแต่ว่ามันกระตุกกระตุกกระตุกเหมือนแบบมันติด delay นะเหมือนแบบเราเป็น scratch แผ่นโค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 ดูโดนลุมห้าตัวเรายังยืนชนได้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โห ต้องลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆถึงจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาไว้ลงแรงนี่ดูดูเนี่ย เนี่ยไอ้พวกแบบว่าเล่นฝ่ายโจมตีกายภาพเห็นนะดิ้นแต่ว่าเฟย่ามันต้องเล่นฝ่ายโจมตีกายภาพอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวทำ damage นะเออเราอย่าไปถือสามันมันตายง่ายนะครับแต่เรานี่ตายยากแน่นอน นี่ไง stun ว่าวหนึ่งทีด้วยความมั่นใจ โอ้โหแม่งเอ้ยโดน skill ulti นี่ไงชนได้โถทำไมชนไม่ได้มาเด้ โหนาตาเลียมาอีกแล้วโอ้ย บอกหานี่ นี่ไงเรียบร้อยไปเด้โอ้ย เรียบร้อยไปเด้เรียบร้อยไปเด้ แต่กูอีกแล้วมึงนี่แม่ง หืม ดูเนี่ยเราชนได้นะดูเด้ไม่ใช่ว่าเราชนไม่ได้นะครับ นี่ไง combo ไปเด้ชุดเดียวตาย combo ไปเด้เนี่ย damage ก็ไม่ได้ว่าเบาเลยนะครับหากเรา combo เป็นนะครับ combo เราก็จะใช้เป็น skill หนึ่งกับ skill สองพร้อมกันนะครับหากเพื่อนๆกด ulti ก็กด ulti ulti หนึ่งสองนะครับหรือ ulti สองหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเท่าไหร่นะครับดูสกอร์ตอนนี้สี่ต่อสองช่วยเหลือสิบแล้ว เออง่ายๆครับง่ายๆเล่นไม่ค่อยยากครับแล้วก็ถึกด้วยนะแล้วก็ได้ kill ด้วยเผลอๆได้เผลอๆนะ kill เยอะกว่าพวกสายโจมตีกายภาพอีกบอกให้นะฝ่ายนี้นะครับถ้าเข้าดีๆนะถ้าถ้าเครื่องเพื่อนๆมันไม่ lag แต่เครื่องผมมัน lag ไงเออมันเลยแบบว่าดูแบบมันเล่นยากนะครับเพราะว่าในการที่ lag นี่มันเป็นอะไรที่เล่นยากมากๆต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยโดนเตะแล้วกู ดูโอ้โหชนอีกแล้วหืมดูโอ้โหดู ไม่ต้องเดินครับจังหวะแบบนี้โดน stun ไม่รู้จะ stun ยังไงแล้ว โดน stun อย่างนี้ไม่รู้กูเอาง่ายๆไม่รู้กูจะไปไหนแล้วโดน stun สองสามทีโดนหนึ่งโดนที่อะไรเยอะแทะไปหมดเลยตายดีกว่านะครับโดนแบบนี้ตายดีกว่านะครับ อย่าปล่อยให้พี่ลอยนวลเลย เอาเฟย่าบอกว่าสบายดือสบูดูเอาบวกไปดิโอเคสวยครับอะไรเฟย่ามันเป็นสาย damage อยู่แล้วมันตีแรงอยู่แล้วด้วยดูดิดูดิ stun ด้วยติด stun ด้วยตีด้วยกระโดดกระโดดไปดิโอ้โหยึกยักยึกยักยึกยักอะยึกยักยึกยักยึกยัก อือหือ โอ้โหช่วยเหลือเราทะลุแล้วเนี่ยดูเนี่ย เพื่อนๆดูช่วยเหลือเราเดี๋ยวโอ้โหสายจริงๆแล้วมันเป็นสายโจมตีกายภาพสำหรับอัมฟานะครับแต่เราเอามาดัดแปลงให้เป็นสายแทงค์นะครับเพราะว่ามันแทงค์โหดนะครับ แล้วก็แทงแล้วมันแทงแล้วมันฆ่าได้นะครับไม่ใช่ว่าแทงแล้วมันฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าบางฮีโร่อ่ะมันแทงแล้วมันฆ่า มันฆ่าไม่ได้ไงเออแต่ว่าอัมฟานี่มันแทงแล้วมันฆ่าได้นะครับ เลยแนะนำให้มาเล่นสายแทงดีกว่านะครับ ตายหาแน่นอน คือไม่ต้องเดินไปแล้วอ่ะคือมันตายหาแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับจังหวะตะกี้ โอเคฝั่งเรามันเอาลอนแล้วนะครับ มาโชว์ความถึกเฉยๆนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาโชว์วิธีการออกของฝ่ายแท้งนะครับชอบไม่ชอบไม่รู้นะครับแต่ว่าเอาไปทดสอบได้รับรองได้เลยนะครับว่าถ้าทีมคุณไม่ไก่นะครับโอกาสที่คุณจะชนะคือสูงมากนะครับ ขนาดนี้เล่นแบบว่าตุงเลนตุงเลนนะครับ โหแม่งก็ตีจังเลยใช่ไหม เออ โอ้โหแม่งมาเดี๋ยชนได้ดูครับเพื่อนๆเนี่ยดูเห็นไหมชนได้เราก็โอกาสฆ่าได้ดูดูเนี่ย กลัวอะไรไปกลัวอะไรเนี่ยชนแม่งไปเลยชนแม่งไปเลยชนแม่งไปเลยเนี่ยชนแม่งไปเลยชนป้อมด้วยชนป้อมด้วยฆ่าสามโอ้โห ฆ่าสองเองเว้ย เนี่ยดูเนี่ยเลือดยังเต็มอยู่เลย นี่ครับคือการที่เล่นฝ่าย tanker นะ นี่การเล่นฝ่ายแทงค์มันมีดีแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพื่อนๆลองเอาไปเล่นกันดูอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฝ่ายคุณเล่นอัมฟาคุณจะฆ่าไม่ได้ไม่จริงนะฆ่าได้ไม่เอาไม่เอางี้ไม่เอางี้ไม่เอางี้เฮียอะไรมันวะ มาเด้กูว่าแทง กูว่าอยากเอาป้อมแหละมันเข้าไม่ได้กูไม่กูไม่ใช่สาย damage นะเว้ย นี่ไงเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมชนได้กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรสายแทงอุ้ยถอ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 ยเยอะ มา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 เด้มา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 เด้ มาเด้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 อุ้ยแหลกแหลกมาเด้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 ฮ่าสายแทงสายแทงสายแทงไม่เคยกลัวนะครับต้องขอบอกเลยว่าสายแทงไม่เคยกลัว ต้องพูดแบบนี้เลยนะครับ โอ้ยมันน่าจะหมดว่ะ เลือดก็จะหมดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่มีคุณสมบัติในการดูดเลือดนะครับแต่เราได้ความถึกทนกูอีกแล้วแม่งมีปัญหาที่อะไรกับกูมากวะเนี่ย อืม อืมแหลกด้วยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วหูแหลกนะครับเพื่อนๆดู ชูเรียบร้อยนะเนี่ยชนได้ก็คิวได้สูงนะครับ ulti ปุ๊บชนได้ไม่ตายนะครับถ้าจังหวะตะกี้ไปฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับรับรองได้เลยว่าเงิบ <laughs> ต้องขอบอกเลยว่าจังหวะตะกี้เงิบแน่นอนนะครับต่อไปเราจะเป็นอมตะนะครับตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็บ่งบ่งบอกได้แล้วนะครับว่า map ขิงๆนะสำหรับอัมฟาสายโจมตีกายภาพนะครับก็ลองเอาไปทดสอบกันดูนะครับแล้วลองเอาไปเล่นกันดูไม่ดีดีไม่ดียังไงก็นะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือพวกเราด้วยนะครับสายแทงก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับผมเล่นอัมฟาผมเล่นสายแทงนะครับ จริงๆนะเพราะว่าสายแทงก็สามารถทำ damage ได้เพื่อนๆดูสกอร์หกต่อสามนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสิบเจ็ด นี่คือสกอร์แบบว่าอัมฟาสายแทงนะครับ ไม่น่าวน ทุกคนอาจจะงง ดูครับเนี่ยชนสบายแต่ว่าตอนนี้ไปก่อนดีกว่าหนีก่อนหนีก่อน โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยเยอะจัดนะครับ เยอะจัดว่ะเฮ้ย ไปไหนก็มั่วตัวไปหมดแล้วเยอะจัด โอ้ยจังหวะตะกี้แม่ง มาเด้ มาเด้มาเด้ใครจะถึกกว่ากัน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 โธ่บัดหาเอ้ย ไม่ต้องห่วงครับเรามีโล่อมตะแล้วครับเรามีตายเกิดแล้วนะครับเราไปเอาป้อมบนดีกว่านะครับ อืม นี่ไง นี่ไงถึกอย่างนี้ไม่ค่อยกลัวตายสักเท่าไหร่นะครับเราก็รอเลือดเพิ่มนะ หูบานเลยเว้ย หูตายห่าแน่นอนเลยหูจังหวะนี้หูย ตายดีกว่ารอบนี้ไปไหนไม่รอดแล้วเพื่อนๆโดนปิดหน้าปิดหลังโอ้โห โดนโดนปิดหน้าปิดหลังตายดีกว่านะครับจังหวะแบบนี้ตายดีกว่านะไม่อยากหนีแล้วหกสิบสองนะสกอร์สี่นะช่วยเหลือสิบแปดโดยช่วยเหลือเท่าสายพวกสายเวทเลย อือหือแล้วดูพวกตัวอื่นเนี่ย แตกต่างเลยครับต่อไปเราจะออกเป็นกษัตริย์กระหายเลือดนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในการเด้ง mana ไอ้เด้ง เอช พี นะครับเวลาเราโดนโจมตีปุ๊บหรือเราโจมตีเขานะครับก็จะช่วยในการเด้ง เอช พี เด้งดึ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 งขึ้นมานะครับ นี่ครับในการที่เราเล่นดูสกอร์สามสิบห้าต่อยี่สิบนะครับถ้าเรายืนชนได้นะครับอย่างเช่นนะครับเรามีตัวแท้งอยู่แล้วนะครับแล้วเราเล่นอัมฟาสายแท้งอีกนะครับทีนี้เราจะเป็นสองแท้งนะครับแต่เราจะเอาคุณสมบัติในการ skill ของมันเท่านั้นนะครับก็คือ skill หนึ่ง skill สองและ skill ulti นะครับในการเล่นนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้เฟย่ากำลังบวกนะสามหนึ่งแฟนนี้ไม่มาแฟนนี้ไม่มาแฟนนี้โหนไปแล้วรอบนี้จังหวะนี้ยังไงแฟนนี้แฟนนี้บอกตายดีกว่านะครับตายดีกว่าจังหวะนี้ไม่มีใครวิ่งเข้าไปช่วยแต่ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้ามาแล้วรอก่อนจะอดใจเย็นแป๊บนึงอดใจเย็นแป๊บนึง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 โอ้โหแม่งเอ้ย ชนได้ไม่กลัวสายแทงไอ้สัตว์ สายแท้งโอ้ยบาเลยเว้ยโอ้โหกูยืนไม่มีใครจะมาเลยวะ อือหือดูครับ ขอบอกเลยว่าถึกสุดๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> เออไป ไปไหนไปไหนแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไปไหน แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไปไหน อุ้ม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 เรียบร้อย <laughs> ไอ้สัส เดี๋ยวเราพิมพ์ก่อน เหี้ยสายแท้ง สายแท้งไอ้สัส <laughs> สายแท้งไอ้เหี้ย <laughs> งงไอ้สัสแม่งงง ทำสายเหี้ยอะไรสายแท้งไอ้สัส ไม่กลัวครับไม่กลัวให้เสียเวลา เราบอกก่อนมาอัดคลิปลง channel โอ้โหตายหาแน่นอนเลยเหี้ยเอ้ยแม่ง ตอนนี้ครับสกอร์อยู่ที่แปดต่อสี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งสกอร์ที่ดีเลยทีเดียวนะ อืมก็ขอบอกเลยว่าโหดสุดๆนะสำหรับสายสายนี้ครับต้องเร่งต้องเร่งให้จบแล้วนะครับเพราะว่าแบตเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ต้องเร่งให้จบแล้วนะครับ พันสี่แปดสิบนะครับ ได้แล้วโอเค มาเด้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 สายแทงมึงรู้จักไหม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  <laughs> มึงรู้จักไหมมึงรู้จักไหมไอ้สัตว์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 ไอ้เถือมไอ้เถือมไอ้เถือม ไอ้เถือมไอ้เถือมยังถึกอ่ะอ้าตายควายเอ้ย นี่อ่ะโหแม่งเอ้ย skill ผิดทาง หืมหืม หืม หืมมามาเรียบร้อย สวยงามจังหวะนี้สวยงาม จบครับจบอย่างนี้ โหป้อมยิงอีกชิบหายเอ้ย เรียบร้อยจบนะครับก็ถือได้ว่านะครับสายนี้เป็นสายอีกหนึ่งสายที่ผมแนะนำเลยต้องควรเล่นนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่สิบสามนะสำหรับลงคลิปนะครับก่อนจะไปต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไปต่างจังหวัดแล้ววันที่สิบนะครับแล้วก็กลับมาวันที่สิบสามนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Walk down slow when the lights on. Tell my bitch I make a living on the race course. Fuck a nigga.